ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับช่อง Cat Toilet กันเหมือนเดิมนะ วันนี้ผมจะมาพูดถึงอีเวนต์ฮาโลวีนของ map ต่างๆนะครับผม ซึ่งเริ่มจาก map แรกคือ map Blox Fruits นะ map Blox Fruits เนี่ยมีเหรียญใหม่ มีผลใหม่นะผมน่าจะเป็นผลใหม่นะ แล้วก็มีเกาะใหม่ด้วย ซึ่งอันนี้ผมเอามาจากคลิปชาวต่างชาติเดี๋ยวผมขึ้นชื่อช่องไว้ให้นะผม ซึ่งมันเป็นเกาะใหม่แน่นอน ไม่ก็เป็นสิ่งก่อสร้างใหม่ที่เกิดทุกทุกชั่วโมงอะไรอย่างนี้ไหมเออ เกมต่อมานะก็คือเกม Grow a Garden นั่นเองนะ ซึ่งเดี๋ยวอันนี้ก็มาจากคลิปชาวต่างชาติได้แบบขึ้นชื่อช่องให้ดูนะผม ซึ่งอันนี้เป็น Spooky Season ครับผมนะ ไม่รู้ว่าเป็น season pass หรืออะไรนะผม แต่เป็นซีซั่นเกี่ยวกับฮาโลวีนนะ นี่มี ต่อมาคือ Steal a Brainrot นะผมนะ Steal a Brainrot ซึ่งอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นตัว craft ตัวรวมตัวนี้นะผมไอแม่มดตัวนี้เนี่ย ซึ่งผมคิดว่าแนวทางมันน่าจะคล้ายๆกับพวก Extinct นะ ไอพวกโครงกระดูกอะไอร่างรวมโครงกระดูกไอตัวเนี้ยเนี่ยไอตัวนี้เลยนะ น่าจะคล้ายๆกัน ก็คือเปลี่ยนจาก Extinct เนี่ยอาจจะเปลี่ยนจาก Extinct เป็นพวก Ghost พวกซอมบี้หรือว่าพวกฮาโลวีนอะไรอย่างนี้ มันจะได้เข้าธีมฮาโลวีนหรืออาจจะเป็นแดกคูล่าอะไรอย่างนี้เปล่า ก็ยังไม่แน่ใจนะผมต้องรอแซมมี่เนี่ยประกาศออกมาอีกทีหนึ่งนะผม ซึ่งเท่าที่ผมคิดเนี่ย น่าจะเป็นพวกแบบ ghost ไม่ก็แบบฮาโลวีนชื่อประมาณนี้นะ ซึ่งผมคิดว่าน่าจะเป็นการ craft ใช้3ตัวในการ craft นะผม นี่ อันนี้คือรูปร่างเต็มๆนะผม ซึ่งมันก็เป็นแบบ เป็นเหมือนซอมบี้ผสมแดคูล่าแล้วก็ผสมฟักทองนะผมนะ ต่อมาคือเกมอีกเกมหนึ่งที่ผมเชียร์ให้มีฮาโลวีนด้วยเนี่ยก็คือ 99 คืนนะผม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าจะไอ้นี่ไหมจะมีไหมนะผม แต่น่าจะมีแหละ แต่เขาแค่ยังไม่ทำมานะผม มีแน่นอนนะผม 99 คืนอ่ะ มีแน่นอน แต่ว่าไม่รู้จะเข้ามาตอนไหนนะผม อันนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าจะเข้ามาตอนไหน แต่ผมว่ามีแน่นอนนะ แล้วก็ยังมี map อีกหลาย map เลยนะ Toilet Tower Defense อะไรอย่างนี้ หรือว่าพวก Daddy World Toilet Tower Defense เนี่ย อันนี้น่าจะมีอยู่แล้วนะ แต่ Daddy World เนี่ย อันนี้ก็มีนะผม ซึ่งผมคิดว่านะ ถ้า 99 คืนเนี่ย มีแบบพวกไอ้นี่ด้วยอะแบบอะไรอะฮาโลวีนอะผมคิดว่าน่าจะมีพวกสัตว์ใหม่แน่นอนสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย